สามศูนย์หกศูนย์ ก็แพง สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็แพง แปดศูนย์เก้าศูนย์ ก็แพงแพงแม่งทุกอย่างเลยนะครับ เรามาลองดูการ์ดจอที่โอเคในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ GeForce RTX สองศูนย์หกศูนย์ ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวจาก iHAVECPU ฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ แฟนเพจ ไลน์ Shopee Lazada Instagram และ TikTok ขอบคุณมาก ๆ เลยครับผม สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU และวันนี้ iHAVECPU Review เช่นกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ iHAVECPU มีคำถามมาเยอะนะครับว่าพี่เปาครับ ถ้าเราเล่นเกมแค่ Full เอช ดี สามพัน Series จำเป็นไหม ผมบอกเลยว่ามันก็ดี มันดีต่อเกม แต่มันจะไม่ดีต่อกระเป๋าสตางค์นึกออกไหมเพราะ สามพัน Series ตอนนี้มันแพงแล้วอย่าง สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ย มันก็เหมาะกับจอแบบ สอง เค นะครับ หรือว่าถ้า สามศูนย์แปดศูนย์ ก็คือ สี่ เค มากกว่าที่จะเป็น Full เอช ดี แล้วนี่คำถามคือถ้า สามศูนย์หกศูนย์ โอเคบอกกับ Full เอช ดี แต่มันยังราคาแพง คำถามที่เกิดขึ้นคือการ์ดจออะไรที่เหมาะสมในการที่จะเล่นเกมแบบ Full เอช ดี ได้นะครับ วันนี้ผมเลยแนะนำตัวหนึ่งก็คือ RTX สองศูนย์หกศูนย์ นั่นเอง ถึงแม้จะเป็นตัวเก่า แต่ว่ามันยังคงแรงอยู่นะครับ มันยังคงแรงอยู่แล้วก็ราคานั้นค่อนข้างที่จะคบได้ในราคาประมาณสัก สองหมื่น สองหมื่น กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยคบได้แล้วก็เป็นมิตรต่อกระเป๋าสตางค์นะครับ อย่างวันนี้ผมได้ดูคือ Zotac GeForce RTX สองศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้นะครับ แรมให้มา หก กิก จี ดี ดี อาร์ หก เพียงพอต่อการเล่นเกมใช้งานที่ Full เอช ดี อยู่แล้ว ผมย้ำตลอดว่า Full เอช ดี นะ ผมไม่ได้พูดถึง สอง เค เลยนะครับ Ice Storm Firestorm นี้ให้มาอยู่แล้ว ไม่ร้อนไม่หมุน แล้วก็การรองรับการ Overclock นะครับ ผ่านโปรแกรม Firestorm ได้ Ice Storm นี่คือพัดลมหยุดหมุนนั่นเองนะพัดลมหยุดหมุนเวลาที่จะเวลาที่การ์ดไม่ให้ทำงานคือไม่ร้อนไม่หมุนนั่นเองนะครับ Ray Tracing นะครับ RTX มี Ray Tracing ทุกตัวอยู่แล้ว แต่ว่า Ray Tracing สำหรับ สองพัน Series มันค่อนข้างที่จะไกลเกินไปหน่อยดังนั้นเนี่ยปิดไปเถอะนะครับเพื่อเพิ่ม frame rate เพราะว่า สามพัน Series เขามี ดี แอล เอส เอส เข้ามามี เอ ไอ ในการประเมินการลบรอยหยักทำให้ภาพมันสวยงามขึ้น แล้วก็เปิด Ray เปิด ดี แอล เอส เอส เนี่ย frame rate จะไม่ drop เยอะ แต่ถ้าเป็น สองศูนย์หกศูนย์ เนี่ย ดี แอล เอส เอส เขาจะเป็นรุ่นเก่าอยู่ทำให้มันไม่สามารถที่จะใช้งานได้ดีถ้าเปิด Ray Tracing นะครับประมาณนี้นะครับ จี ดี ดี อาร์ หก Direct สิบสอง นะครับ Ansel นี้ปกติอยู่แล้ว ข้างหลังนะครับก็จะไม่มีอะไรก็คือจะบอกเฉยๆว่า GeForce RTX สองศูนย์ สองศูนย์หกศูนย์ เป็นอย่างนี้ นี่คือหน้าจอตัวหน้าตาตัวการ์ดเนาะก็จะบอกอะไรต่างกันนะหกกิกนะครับ Power Supply Require ต่ำมาก ห้าร้อย วัตต์ or greater ซึ่งหมายความว่าเขาต้องการ Power Supply แค่ ห้าร้อย วัตต์เอง ห้าร้อย วัตต์ก็สามารถที่จะใช้ได้ แต่ถ้าผมประกอบผมจะเผื่อไว้ RTX ทุกรุ่นเริ่มที่ เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ plus นะครับ อันนี้ iHAVECPU มีขายแบบแยกด้วย แล้วก็แบบเป็นเครื่องถ้าอยากประกอบกับ iHAVE สามารถที่จะสั่งตัวนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ unbox กัน แล้วก็จะไปดูผล test กันว่าผล test เกมนั้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นในเกมดังๆ อย่างเช่น Call of Duty อย่างเช่น Battlefield V อะไรประมาณนี้มันจะทำผล test ได้ดีแค่ไหน ขออนุญาตปรับแค่ Full เอช ดี เนาะนะครับ อ่ะ unbox กันดีกว่าสำหรับ Zotac ครับ การ์ดจอตัวนี้ผมบอกเลยว่าถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นรุ่นใหญ่อะไรมากมาย แต่ประสิทธิภาพนั้นเกินตัวแน่นอนนะครับ กล่องดำนี่มีโลโก้ Zotac ตรงนี้นะครับ กล่องดำและการ์ดเนี่ยไม่ใหญ่นะครับ การ์ดเล็กคู่มือไม่มีแผ่น driver แล้วสามารถดาวน์โหลด driver ได้ที่เว็บไซต์นะครับ NVIDIA อยู่แล้วก็มีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็กล่องไม่มีอะไรนะครับ นี่คือตัวการ์ดฮะ ฟึบออกมาการ์ดจะไม่ใหญ่มากมาย ขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ เล็กเลยล่ะสองพัดลมเป็นแบบ double fan คือพัดลมคู่ระบายความร้อน สอง อันตรงนี้พัดลมน่าจะขนาดแค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบมิลลิเมตรไม่ใหญ่นะครับ มีโลโก้ Zotac อยู่โลโก้ใหม่ของทาง Zotac Gaming เขานะครับที่จริงแล้วเขาไม่ได้ใช้ชื่อ Zotac แล้วนะ เป็น Zotac Gaming นะครับ อันนี้เป็น cover นะครับ cover ปึ้งเข้าไปปุ๊บแล้วมีพัดลมคู่ระบายความร้อน ข้างในมีแบบ heat pipe ด้วยใช้ฟินแบบละเอียดแล้วมีแบบ heat pipe ดังนั้นเนี่ยเรื่องความร้อนเนี่ยไม่ร้อนแล้วก็กินไฟไม่เยอะเพราะว่าต่อไฟเลี้ยงแค่ แปด pin หนึ่ง ช่อง แน่นอนครับ RTX สองศูนย์หกศูนย์ มี backplate อยู่แล้วนะครับ Life to Game ตรงนี้ก็คือสโลแกนของเขาแล้วก็มีโลโก้ของ Zotac ยังคงแรงอยู่นะครับ สังเกตดีถ้าซูมเข้าไปนี้จะเห็นว่ามันมี heat pipe ค่อนข้างเยอะนะครับสามเส้นนะที่ผมเห็นอยู่นะครับ การระบายความร้อนเนี่ยไหวแน่นอน พัดลมคู่เรียบร้อยครบหมดนะครับ ตรงนี้เวลาใส่ปุ๊บ มันจะมีไฟ Zotac Gaming มีไฟตรงนี้ตรงนี้สกรีน GeForce RTX นะครับ การ์ดไม่หนักไม่เบาแต่ดูแล้วแข็งแรง วัสดุพรีเมียมพลาสติกข้างหน้าก็จริง แต่เป็นพลาสติกแบบรู้สึกว่ามันแบบความหนาแน่นมันสูงนะครับ พอเชื่อมต่อข้างหน้าให้มาครบ เอช ดี เอ็ม ไอ DisplayPort DisplayPort สาม เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นี่คือภายนอกของตัวการ์ด คราวนี้ตัวนี้ RTX สองศูนย์หกศูนย์ นี้มันสามารถที่จะเล่นเกมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เป็นเกมอะไรบ้าง และแต่ละเกมนั้นสามารถแสดง performance ได้เป็นขนาดไหน frame rate ขนาดไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูการ test เกมของ RTX สองศูนย์หกศูนย์ กันฮะ กับ CPU AMD RYZEN ห้า สามพันหกร้อย เกมแรก Shadow of the Tomb Raider ฮะ อันนี้ปรับภาพเป็นแบบสูงสุดเลยที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี Ultra Setting ฮะ frame rate ทำได้ดีเลยนะ หนึ่งร้อยเจ็ด เฟรมฮะ CPU หกสิบ องศาเท่านั้น การ์ดจอเดี๋ยวหกสิบห้า องศาเท่านั้นไม่ร้อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่จะใช้จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ย Shadow of the Tomb Raider เนี่ยเล่นได้แบบสบาย ๆ เลย Apex Legends เกมที่กำลังมาแรงในตอนนี้ครับ กับภาพแบบ Full เอช ดี สองศูนย์หกศูนย์ จะเหมาะกับ Full เอช ดี มากที่สุดและนี่คือการปรับที่ High นั่นเองนะครับ ดิ่งพื้นลงมาฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม เพียงพอต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์แน่นอน ใครใช้จอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ย จะได้เห็นความลื่นเลยฮะ frame rate หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าเฟรม หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมอะไรอย่างนี้ เล่นได้นะครับ Call of Duty Black Ops Cold War นะครับ เหมือนเดิมฮะ เราจะปรับกันที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เหมือนเดิมที่ Ultra Setting นะครับ โชว์ Setting ให้ดูเสร็จแล้วปุ๊บ ไปบู๊กันเลยฮะ หนึ่งร้อยหก เฟรม หนึ่งร้อยสี่ เฟรม นะครับ การ์ดจอไม่ร้อนด้วย หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฮะ CPU Ryzen ห้า สามพันหกร้อย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นฮะ แรมเครื่องกิน สิบสี่ กิกเลยนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะเล่นเกมนะครับ แนะนำแรมพื้นฐาน สิบหก กิกะไบต์ พับ จี PlayerUnknown's Battleground ครับ เหมือนเดิมฮะ หนึ่งพันแปดสิบ พี Ultra ทั้งหมดครับ หนึ่งร้อยหก เฟรม เล่นได้สบายๆเลยนะครับ เหลือๆ หนึ่งพันแปดสิบ พี Ultra ก็มาสัก หนึ่งร้อยสิบ เฟรม ยังไม่เห็นต่ำกว่า หนึ่งร้อย เฟรมเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย สองศูนย์หกศูนย์ น่าจะเป็นการ์ดจอที่เหมาะสมสำหรับ Full เอช ดี Rainbow Six Siege ครับ เหมือนเดิมฮะ หนึ่งพันแปดสิบ พี Ultra ฮะ ก็เหมือนเดิมประมาณนั้น เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรม สบายๆ เหลือกินเหลือใช้ครับ บางช่วงบางตอนในการ render ก็ไป ร้อย เฟรม มาตรฐานคือ เก้าสิบ เฟรม ร้อย เฟรม นี่มีให้เห็นแน่นอนฮะ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับการเล่นเกมของ RTX สองศูนย์หกศูนย์ จะพบว่ามันไม่ได้แย่เลย โอเค frame rate มันอาจจะไม่ได้พุ่งแบบ โอ้โห รุ่นพี่ของมันอย่าง สามศูนย์หกศูนย์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ เนื่องด้วยที่ราคาด้วยอะไรด้วย แต่ยุคนี้สมัยนี้ณเวลานี้การ์ดจอมันแพงขนาดนี้ ใครอยากประกอบคอมสักเครื่องหนึ่งไม่จำเป็นที่ต้องไล่ตามเทคโนโลยีก็ได้ ใครมีงบผมไม่เถียงไปเลยครับ สามศูนย์หกศูนย์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ สามศูนย์แปดศูนย์ สามศูนย์เก้าศูนย์ แต่ถ้าใครอยากได้ที่มันแบบคุ้มค่ากับราคาหรือมีงบจำกัดลองพิจารณา RTX สองศูนย์หกศูนย์ ผมรับประกันว่ามันเล่นเกมที่ Full เอช ดี แล้วก็ได้ภาพที่สวยงามด้วย frame rate อาจจะไม่ได้พุ่งเป็นหลัก หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย แต่มันอยู่ในระดับร้อยหนึ่งก็ถือว่ายอมรับได้ ไม่ไม่ดีเวอร์ อย่างที่บอกไปตอนแรกคลิป แต่ว่ามันเป็นมิตรต่อกระเป๋าสตางค์เป็นการ์ดที่ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้โดยที่ไม่ยากจนเกินไปนักอ่ะผมพูดแบบนี้ดีกว่า ประมาณนี้นี่คือความแรงของ RTX สองศูนย์หกศูนย์ iHAVECPU ขายแยกได้ประกอบเป็นเครื่องได้ สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอแฮฟซีพียู ดอท คอม แฟนเพจ iHAVECPU YouTube iHAVE ทุกอย่างที่เป็น iHAVECPU แล้วกันผมฝากการ์ดจอตัวนี้ไว้ด้วยครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ตาม iHAVECPU ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ